สวัสดีครับวันนี้น้องนีโอจะมารีวิวเบย์เบลดเอ็กซ์ครับ ตัวนี้ชื่อว่าไนท์เมล ตัวนี้ชื่อเฮลไฟครับ ตัวนี้ชื่อว่า ตัวนี้ชื่อว่า เดี๋ยววันนึงนะครับ เดี๋ยวอ่านชื่อก่อน ชื่อว่า
วิสาลอสโอ้
วิสาครับ
อ่ะ
ตัวนี้ชื่อดันฟอนครับ ตัวต่อไปคือของครับ ตัวอันนี้คือที่จับมี ตัวต่อไปคือฝาครับ ตัวต่อไปคือที่ชูดแล้วอันนี้คือบีบที่เขาแถมมาให้ครับ ปิดคลิปครับ นี่